สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมาพบกับ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยนี่คือ 2026 Mitsubishi Pajero Sport โฉมใหม่ที่กลับมาพร้อมความหล่อเข้มดุดันและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่าเดิมอย่างชัดเจน บอกเลยว่ารุ่นนี้ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและสายลุยตัวจริง ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งที่ขับดีนั่งสบายและไว้ใจได้รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆ ดีไซน์ภายนอกของ Pajero Sport 2026 เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่สไตล์ Dynamic Shield ที่ดูใหญ่และทันสมัยกว่าเดิมไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวคมพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบแนวตั้งที่เป็นเอกลักษณ์กันชนหน้าดูแข็งแกร่งขึ้นเสริมลุคความเป็น SUV สายลุยอย่างเต็มตัวเส้นสายด้านข้างตัวรถดูโฉบเฉี่ยวแต่ยังคงความบึกบึนล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความสปอร์ต ด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูพรีเมียมและทันสมัยมากขึ้น โดยรวมแล้วให้ภาพลักษณ์ที่หรูขึ้นแต่ยังคงความแข็งแรงตามสไตล์ Pajero Sport เข้ามาภายในห้องโดยสารบอกเลยว่ารู้สึกได้ถึงความพรีเมียมที่เพิ่มขึ้นทันที วัสดุตกแต่งถูกยกระดับให้ดูหรูหรา ทั้งหนังหุ้มเบาะแบบใหม่และการตกแต่งลายเมทัลลิก หน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่หลังพวงมาลัยให้ข้อมูลครบถ้วน พร้อมหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนเบาะนั่งแถว 2 และ 3 ยังคงความกว้างขวาง รองรับผู้โดยสารได้เต็มที่เหมาะกับครอบครัวใหญ่หรือคนที่ชอบเดินทางไกล นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัย Mitsubishi Safety Sensing ที่จัดเต็มทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเตือนจุดอับสายตาเพิ่มความมั่นใจทุกการเดินทาง ในเรื่องของสมรรถนะ Pajero Sport 2026 คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ให้กำลังมากขึ้น แต่ยังคงประหยัดน้ำมันและทนทานตามแบบฉบับของ Mitsubishi ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติที่ปรับจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลกว่าเดิม ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WD รุ่นล่าสุดยังคงเป็นจุดเด่นที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางลูกรังหรือเส้นทางออฟโรดหนักๆก็เอาอยู่ช่วงล่างถูกปรับปรุงให้ซับแรงกระแทกดีขึ้นทำให้การขับขี่ในเมืองนุ่มสบาย และยังคงความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง สำหรับราคาจำหน่ายแม้ยังไม่มีตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงที่ใกล้เคียงกับรุ่นปัจจุบัน อาจมีการปรับขึ้นเล็กน้อยตามอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีความปลอดภัยและสมรรถนะที่พัฒนาให้ดีขึ้น ก็ถือว่าคุ้มค่าไม่น้อยสำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ขนาดกลางระดับพรีเมียม โดยรวมแล้ว 2026 Mitsubishi Pajero Sport คือการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ทำให้รถรุ่นนี้ดูทันสมัยขึ้นทั้งภายนอกและภายใน ขับดีขึ้นเทคโนโลยีครบขึ้นและยังคงความแข็งแกร่งที่เป็นจุดขายหลัก ใครที่เป็นแฟน Pajero Sport บอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ถ้าชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ